สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก้อยจะพาชมห้องใหม่นะคะ ที่ก้อยเพิ่งตกแต่งเสร็จนะคะ ว้าว นี่มันรุมพินีหรือแอสตันเนี่ย สำหรับคนที่รักการอ่านนะ นั่งขุกอยู่นี้ทั้งวันไม่เบื่อ บรรยากาศอย่างนี้ยังกับมานั่งร้านมิชลินสตาร์เลยเชียถ้าติดทีวีจอยักษ์ตรงเนี้ยโคตรฟินเลย โต๊ะทำงาน cozy ขนาดนี้ นั่งทั้งวันก็ไม่เหนื่อย ห้องนี้นะคะเพื่อนๆ มีความพิเศษไม่เหมือนห้องก่อนหน้านี้นะ คืออะไรรู้ไหมเพื่อนๆ ห้องนี้นะมันจะมีไซส์ที่ใหญ่กว่าห้องอื่นๆนะอ่ะโดยเฉพาะตรงโซน ห้องนั่งเล่น
ทำให้ก้อยสามารถจัดวางโต๊ะทำงาน built-in เข้ามุมตรงนี้ได้ ใช้ประโยชน์จากพื้นที่ได้ดีขึ้น
สองก้อยตกแต่งในสไตล์ Modern Luxury แล้วก็แฝงสไตล์ NORDIC นะคะ คือความ Luxury ของมันคือก้อยเล่นด้วยแสงไฟ ไม่ว่าจะเป็นไฟ รอบฐานเตียง ไฟหัวเตียงนะคะ แล้วก็จัดไฟดาวไลท์ให้ในหลาย ๆ จุดที่สำคัญนะคะ ประกอบกับ ห้องนี้ก้อยใส่วอลเปเปอร์ให้ทั้งห้องเลยสองสีด้วยกัน หัวเตียงสีหนึ่งและที่เหลือของของทั้งห้องก็จะออกแนวสีครีมครีมนะคะ และจุดที่สามคือห้องนี้ก้อยแถมเครื่องใช้ไฟฟ้า ให้แบบจัดเต็มมาก digital door lock ยี่ห้อซัมซุง ไมโครเวฟซัมซุงตู้เย็นมิตซูนะคะ แล้วก็เครื่องซักผ้าอิเล็กโทรลักซ์คือจัดให้เต็มๆมาก เดี๋ยวก้อยพาดูทีละโซนค่ะ มาเริ่มที่โซนแรกกันเลยที่โซนนั่งเล่นนะคะ โซนนั่งเล่นตรงนี้นะคะ ก้อยเป็นจัดให้เป็นโซฟาสองที่นั่งค่ะเพื่อนๆอ่า นั่งสบายมากนุ่มมากนะคะ แล้วตรงนี้ก็มีไฟดาวไลท์ที่สามารถที่จะส่องลงมาให้เราได้อ่านหนังสือนะคะ หรือทำงานตรงนี้ก็ได้ มีไฟดาวไลท์ส่องให้เหมือนกันนะอ่ะตรงนี้ มีเก้าอี้ มีโต๊ะทำงานที่ไซส์ขนาดพอเหมาะเลยเนาะ แล้วก็มีกระดานที่เราจะเอาโน้ต Post-it อะไรแปะไว้ได้เลยวางของจุกจิกเครื่องเขียนนะวางหนังสือตั้งไว้แบบฟังก์ชันนี่คือครบจัดเต็มมากๆเลยสำหรับมุมนี้นะคะ ลืมบอกไปว่าตรงนี้เรามีตู้วางทีวีนะคะ ที่เพื่อนๆสามารถวางทีวีเก็บของชั้นล่างก็ได้ หรือวางของตกแต่งวางของไว้ที่ชั้นวางของด้านบนตรงนี้ก็ได้นะ สำหรับโซนต่อไปเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำห้องนี้พิเศษกว่าห้องก่อนๆคือขนาดที่ใหญ่ขึ้น แล้วก็มีการแบ่งโซนเปียกแห้ง มีกระจกกั้นบานเลื่อนกั้นโซนเปียกแห้งให้ด้วยนะคะ และมี rain shower ตัวใหญ่ๆ ให้เพื่อนๆเลย พร้อมเครื่องทำน้ำอุ่นค่ะ โซนถัดไปนะคะ เป็นโซนห้องครัวค่ะเพื่อนๆฟริ้ง เราก็จะมี built-in counter ครัวไว้ให้นะคะ ฟังก์ชันพร้อมใช้งาน แถมเครื่องใช้ไฟฟ้าตามที่เห็นทั้งหมดนี้ไปเลยนะคะเพื่อนๆ และพิเศษสำหรับห้องนี้คือโซนนั่งกินข้าวตรงนี้เพื่อนๆ เป็นโต๊ะบาร์สูงค่ะเพื่อนๆ เหมือนเราอยู่ในแบบว่า pub and restaurant บาร์หรูไฮโซนะคะเพื่อนๆ ประดับด้วยโคมไฟ rose gold ค่ะเพื่อนๆ แสงส่องมาฟริ้งตรงนี้ โอ้โห บรรยากาศได้มากนะคะ มันมันเพิ่ม feeling ให้เรารู้สึกแบบผ่อนคลายนั่งโต๊ะบาร์ชิคๆนะคะ ในห้องคอนโดของเราเพื่อนๆอ่ามาดูกันที่ระเบียงกันเลย ตรงนี้ก็จะมีเป็นม่านให้นะ เวลาที่เพื่อนๆแบบว่าอยากอยู่แบบไม่ต้องการแสงมากก็ปิดออกมาต้องการความเป็นส่วนตัวก็ปิดนะคะ แต่ว่าถ้าต้องการแสงสว่างเพื่อนก็สามารถที่จะเปิดได้แล้วเข้าไปในโซนของอ่าระเบียงนะคะ มีเครื่องซักผ้าอิเล็กโทรลักตรงนี้แถมให้ไปเลยนะคะ แล้วก็ตากผ้าตรงนี้สะดวกสบายมากๆเลยมากันที่ห้องนอนค่ะ
ในส่วนของห้องนอนเนี่ยก้อยบอกได้เลยว่าพิเศษมากๆ บรรยากาศห้องมีความสวยงามยิ่งกว่าห้องไหนๆที่เคยทำมาก่อน ห้องนอนนี้กั้นแยกเป็นสัดส่วนเลยค่ะ ออกจากห้องรับแขก มีบานเลื่อนเปิดปิดพร้อมผ้าม่านสองฝั่ง ที่จะสร้างความเป็นส่วนตัวและยังช่วยปรับบรรยากาศแสงสีให้กับห้องอีกด้วย ผนังฝั่งปลายเตียงบุด้วยวอลเปเปอร์สีขาวพร้อมตู้เสื้อผ้า built-in ขนาดใหญ่ที่ใส่ของได้อย่างจุใจ ส่วนผนังฝั่งหัวเตียงบุด้วยวอลเปเปอร์สีดำ เป็นการตัดสีปรับ mood ค่ะ ห้องนี้เลยมีผนังสองสีนะคะ เหนือหัวเตียงประดับด้วยภาพวาด abstract ซึ่งเพิ่มความโดดเด่นด้วยไฟดาวไลท์ที่สาดแสงส่องจากเพดานลงสู่ภาพ เนื่องจากห้องนี้ค่อนข้างกว้าง ก้อยจึงใส่มุมโต๊ะเครื่องแป้งจัดไว้ให้อยู่ข้างเตียงนอนเลยค่ะ โทนสีขาวหรูหรา สะดวกการใช้งานมากๆ ที่พิเศษสุดๆก็คือเตียงนอนห้องนี้ประดับด้วยไฟ แอล อี ดี ทั้งรอบฐานเตียงและหัวเตียงเลยค่ะ ตั้งใจทำขึ้นมาเป็นพิเศษ และก้อยได้แยกสวิตช์เปิดปิดออกมาให้โดยเฉพาะสำหรับไฟเตียงในส่วนนี้ค่ะ
เวลาเพื่อนๆแบบเคยมีปัญหาไหมแบบที่ฉันแบบปิดไฟแล้วเวลาเดินมาที่เตียงเงี้ยคือฉันมองไม่เห็นทาง ฉันก็อยากได้สวิตช์ไฟที่หัวเตียงถูกไหมคะเพื่อนๆอันนี้คือตอบโจทย์ไม่ต้องกลัวว่าแบบปิดไฟแล้วเดินชนเตียงเลย ปิดไฟตรงนั้นเสร็จแล้วก็เราก็มานอน แล้วเราก็สามารถที่จะปิดไฟอีกทีได้เลยตรงนี้ โอ้โห
ในยามกลางวันห้องก็จะดูหรูหราตรึงตาตรึงใจ ส่วนในยามกลางคืนห้องก็จะโรแมนติกจากแสงไฟทุกทิศทุกทาง สวยสะกดใจเรากับมีเวทมนต์ค่ะ ก้อยมั่นใจค่ะว่าโครงการนี้มีเพียงห้องนี้ห้องเดียวเท่านั้น ที่ตกแต่งไฟ แอล อี ดี ให้แบบนี้ และเพื่อนๆจะไม่สามารถหาห้องที่ตกแต่งไฟหรูหราจัดเต็มแบบนี้ได้จากที่ไหนแน่นอน ในราคาล้านกลางๆเท่านั้น
คอนโดนี้นะคะ อยู่โซนไหนรู้ไหมคะ โซนนวมินทร์นะคะ ใกล้โรงไฟฟ้าลาดพร้าวร้อยหนึ่งนะคะ ใกล้เดอะมอลล์บางกะปินะคะ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจกำลังมองหาคอนโดนะคะ ในราคาล้านกว่าๆได้ฟังก์ชันครบจบใช้ชีวิตหรูหรา อย่าลืมทักมาคุยกันนะคะ ที่เพจ Coney Living ได้เลยค่ะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ถามดาวบนฟากฟ้า อยากรู้ว่าเธอจะคิดถึงฉันไหม ในยามที่เราสองต้องห่างไกล เธอจะมีฉันไหม ในใจเธอ